ในขณะเดียวกันธงอันที่ 2 มิติที่2เนี่ยวันนี้เนี่ยเราทำหลับหูหลับตาทำผลกำไรทำผลกำไรอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
นักธุรกิจจะต้องเป็นนักธุรกิจแบบ good governance
อา
ถูกไหมเป็นนักธุรกิจที่มีการประกอบการทางธุรกิจที่มีความเป็นธรรมมีความยุติธรรมใช่ไหมครับ
ครับ อืม อาเรียกว่าสมัยนี้เขาว่าต้องมีจริยธรรมในการบริหารจัดการด้วยนะครับอา
จะต้องเป็นนักธุรกิจที่ประกอบการ
ครับ
แล้วเนี่ยมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน
ที่ดีด้วย ครับ
เห็นไหมครับเป็นนักธุรกิจที่ดีของประเทศ
อืม ครับ
และเป็นนักธุรกิจที่ดีของโลก
อืม
เพราะโลกนี้มันแคบแล้ว ทุกคนคือประชากรของโลก
ครับ
เห็นไหมนักธุรกิจก็เหมือนกันจะต้องเป็นนักธุรกิจที่เป็นนักธุรกิจที่ดีของประชากรของโลก
ครับ อืม
คุณเห็นไหมครับว่า
ครับ
บริษัทในต่างประเทศบางประเทศเนี่ยนะ
ครับ
จะเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทย
อืม
และมีการให้สินบน ในการที่จะทำให้ธุรกิจเขาเกิดเติบโตได้ในประเทศไทย
ครับ
เจ้าของประเทศเขารู้ว่าคุณเนี่ยทำธุรกิจแบบ ไม่ใช่เป็นธุรกิจที่โปร่งใส
ครับ
ก็จับเข้าคุกเลยประเทศเขาจัดการคนของเขากันเองว่าคุณทำธุรกิจแบบไม่โปร่งใส
อืม อืม
เห็นไหมครับนี่เพราะวิธีคิดก็คือบอกว่า ประชาคมโลกเนี่ยเป็นประชาคมเดียวกัน
ครับ
คนในโลกนี้จะต้องเป็นคนที่ทำงานในลักษณะเดียวกัน
อืม
แต่ข้อเท็จจริงเป็นยังไงในรายละเอียดเดี๋ยวก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คืออันธงอันที่2 จะธงอันแรกคือ
ครับ ครับ
ผลประกอบการต้องมีกำไร
ผลประกอบการ ครับ
อันที่2ก็คือการบริหารจัดการการทำงานแล้วจะต้องเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจที่ดีใช่ไหมครับ
อืม เป็น Good Governance ที่อาจารย์ว่า
Good governance
ครับผม
ที่ไม่ใช่ว่าหาแต่เงินเพียงอย่างเดียวถูกไหมหลับหูหลับตาหาเงินสะสมเงินทองเพียงอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่
ครับ
เพราะอย่างนั้นแล้วเนี่ยคุณก็เป็นบริษัทธุรกิจที่ประกอบการแล้วไม่เป็นที่รัก
ครับ
ของทั้งชุมชน
อืม
ของทั้งประเทศของอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่า
ครับ
มองเงินเป็นตัวตั้ง
ครับ
นะครับนี่คือการประเมิน
ครับ
องค์กร
ครับ
แล้วการประเมิน ทางด้าน กำไรล่ะ
อืม
เอาอะไรมาประเมิน
ครับ
ใช่ไหมครับ การเงินอย่างเงี้ย
อืม
เอาอะไรมาประเมินคุณอภิวัฒน์ฐานะนายแบงก์เก่า
อา ครับท่านผู้ชมครับการประเมินของสถาบันการเงินเนี่ยประเมินหลายด้านหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำไรที่เกิดจากการบริหารจัดการในเรื่องของสินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นนะครับในการบริหารจัดการแต่ละปีนะครับซึ่งเราจะดูได้จากในเรื่องของงบดุลงบบัญชีนะฮะประจำปีนะครับซึ่งจะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องของทางธุรกิจในรูปของบริษัทจำกัดเนี่ยนะครับหรือห้างส่วนจำกัดก็เหมือนกันนะครับตรงนี้แหละฮะที่นักประกอบการต่างๆเนี่ยเขามีวิธีดู การเจริญเติบโตของธุรกิจจาก ทางด้านของการเงินทางด้านของสินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้น นะฮะแล้วก็หนี้สินด้วยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องพิจารณาด้วยว่าถ้ามีหนี้สินมากเนี่ยธุรกิจมันโตขึ้นไหมฮะอาจารย์ครับ โตนะครับเพราะว่าถ้าทำธุรกิจแล้วไม่มีหนี้สินเนี่ยมันก็ไม่ก่อให้เกิดทรัพย์สินเพราะหนี้สินบางอย่างเนี่ยส่งผลให้เกิดทรัพย์สินในอนาคตด้วยอย่างเช่นการไป ซื้อที่
นะ
นะฮะการไปเช่าทรัพย์สินอะไรต่างๆเพื่อให้เป็น ทรัพย์สินในอนาคต นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางสถาบันการเงินหรือที่นักประกอบธุรกิจเขาดูกันในเรื่องของการเจริญเติบโตขององค์กรนะครับทางด้านการเงิน
ครับ ที่ในเรื่องทางการเงินเนี่ยเวลาประเมินเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เวลาประเมินในบริษัทนะ
ครับ
เวลาประเมินในบริษัทเนี่ยเราก็ประเมินว่า สถานการณ์ทางการเงินเนี่ยเราไม่ได้ไปดูปลายปีทีเดียวว่า
ครับ
บริษัทเนี่ย มีผลกำไรเท่าไหร่เช่นผลประกอบการมีผลกำไร
อืม ครับ
30% มันจะมองจุดนั้นจุดเดียวเพียงไม่ได้
ครับ
มันจะต้องดู cash flow
อ่า การหมุนเวียนของเงิน
ดูการหมุนเวียนของเงิน
ครับ
การหมุนเวียนของเงิน ในแต่ละวันในแต่ละเดือนเนี่ยของบริษัทเนี่ยมีการหมุนเวียนแค่ไหนอย่างไรใช่ไหมครับถ้ามีสภาพคล่องหมุนเวียนได้ง่ายได้ดีบริษัทก็ดำเนินไปได้ด้วยดีถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าสภาพของบริษัทเนี่ยการเงินมันไม่คล่อง
ครับ
ไหนค่าวัตถุดิบ
อืม
ไหนค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับไม่ว่าใช้จ่ายที่เป็น
ครับ
fixed cost หรือ variable cost ก็ตามคงที่และเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะ
อืม ครับ
มันก็จะทำให้บริษัทเนี่ยเกิดการ เป็นอุปสรรคใช่ไหมครับเพราะ
อืม ครับ
<coughs> เวลาประเมินเนี่ยต้องไปประเมินว่าผลประกอบการเนี่ยรายปีเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ
แล้วต้องประเมินกระบวนการการไหลของเงินเนี่ยในระบบเนี่ยมันเป็นอุปสรรคปัญหาไหมใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงเนี้ยก็เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ประเมินแล้วเอาอะไรเป็นตัวชี้วัด
ครับ
ถูกไหมครับ <coughs> ตัวชี้วัดที่ชัดเจนของทางการเงินเนี่ยก็คือในเรื่องของ
ครับ
balance sheet
อืม
ถูกไหมครับ balance sheet ที่ทางบัญชีเนี่ยบอกเอ๊ะในแต่ละวันรายเข้ารายจ่ายรายเข้ารายจ่ายในแต่ละเดือนรายได้รายจ่ายพอสิ้นปีรายได้รายจ่ายเป็นอย่างไร
อา อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ผู้บริหารเนี่ยอาจจะไม่ต้องลงไป ในสถานการณ์ที่เป็น ปฏิบัติการ
ครับ
แต่สามารถดูรายการบัญชี
อืม
ว่า balance sheet ทางการเงินเนี่ยมันหมุนเวียนอย่างไร
เป็นอย่างไร
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ไปดูว่าบัญชีวัตถุดิบเป็นยังไง
อืม อา
บัญชีการตลาดเป็นยังไงเห็นไหม
เป็นอย่างไร ครับ
มันจะสอดคล้องกัน
ครับ
ระหว่างรายจ่ายรายได้และการไหลของเงิน
รายได้ อืม
เรามาดูที่ ระบบบัญชีเนี่ย
อา
จะเป็นตัวชี้ว่าการเงินเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับ ถ้าเราไปดูแต่ละวันแต่ละเดือนเอ๊ะทำไมเดือนนี้มันมีอุปสรรคเงิน
ครับ
ตัวเลขมันติดลบตัวเลขมันบวกอะไรเนี่ยมันไม่นิ่งอะไรเงี้ยนะ
อา
เอ๊ะวัตถุดิบเข้ามาเปล่าเอ๊ะขายส่งออกไปแค่ไหนออกขายไปเท่าไหร่มันก็เป็นตัวเลขให้เราเห็นชี้ชัดใช่ไหมครับ
อืม ครับ ครับ
ตัวชี้ก็คือตัวบัญชีนี่เอง
ใช่ครับ
ตัวชี้ที่บอกเราว่ากำไรหรือขาดทุนก็คือเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบในตัวบัญชีถูกไหมครับ
อา อา ใช่ครับ
อย่างไรก็ตาม ผู้บริหารเนี่ยจะต้องมองว่า เอ๊ะถ้าตัวเลขมันแกว่งมาก
อืม
หรือแกว่งน้อย
ครับ
คำว่าแกว่งที่ภาษาที่เขาพูดสวิงมากสวิงน้อยแต่ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องหุ้นนะแต่ผมพูดในเรื่องของการบริหารบัญชี
อืม ครับ อืม
ถ้าตัวเลขมันแกว่ง
ครับ
มันบอกอะไรครับ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
มันบอกว่าเอ๊ะสถานการณ์นี้อาจจะเป็นบวก
อืม
หรือสถานการณ์นี้อาจจะเป็นลบ
ได้
ที่คุณอภิวัฒน์ได้พูดถึงเนี่ยว่า
ครับ
สถานการณ์อาจจะเป็นลบตัวเลขแดงเลยเครื่องหมายลบเลย
อา ครับ
แต่ต้องไปดูว่าแดงเพราะอะไร
อืม
แดงเพราะไปซื้อ เครื่องไม้เครื่องมือ
อืม
อสังหาริมทรัพย์
อา
หรือไปขยายกิจการ
ครับแดงเพื่อการลงทุนหรือเปล่า
เห็นไหม เพื่อการลงทุนไหม
อา ครับ
ผลของการลงทุนนี้ตัวลบตัวนี้ตัวเลขที่ลบเนี่ยมันจะกลับเป็นบวกในอนาคต
จะมา ในอนาคตได้
ถูกไหม
ครับ
เอ๊ะหรือเป็นหนี้เสีย
อืม
ขายได้แต่เก็บตังค์ไม่ได้
อา อันนี้จะเป็นปัญหากับองค์กรมากๆเลยครับ
ลูกหนี้หนีแล้ว เห็นไหม เราก็ต้องมาตรวจสอบตัวบัญชีตัวนี้
อา
นะครับ
ครับ
นี่คือ เครื่องมือ
อย่างหนึ่ง
และการแปลความ
อืม
ทางด้านการเงิน
ครับ
นะเมื่อกี้ผมได้พูดถึงนะว่าเราจะประเมินองค์กร
ครับ
เราเอาอะไรเป็นตัวประเมินใช่ไหมครับก็
อืม ครับ
vision mission และเป้าหมายเป็นตัวประเมิน
อืม
ทางการเงิน เราเอาตัวบัญชีตัวเลขทางบัญชีนี่คือผมพูดที่ยังหยาบๆอยู่
ครับ
ว่าเราพูดดูอย่างนี้ผู้บริหารระดับสูงอย่างนี้
อืม
แล้วคนระดับล่างของบริษัท
อืม
ก็ต้องมีการประเมิน
ครับ
<coughs> เราพูดว่า บริษัทจะไปได้ด้วยดีทุกคนต้องเป็นผู้ประเมิน
ครับ
ทุกคนต้องเป็นผู้ตรวจสอบ
ใช่
<coughs> ถูกไหม
ครับ
มันจึงจะไปได้
อืม
นี่การนั้นแล้วเรื่องอะไรอีกครับ
ครับ ก็ ท่านผู้ชมครับเราทราบแล้วว่าการประเมินเนี่ยเราประเมินในภาพใหญ่ประเมินในเรื่องของ ธงใหญ่ของทางบริษัทเรื่องของ Profit นะครับซึ่งเป็นภาคนโยบาย นะครับ แล้วก็มีการประเมินในเรื่องของประสิทธิภาพของการทำงานนะครับ แล้วในส่วนที่3ก็คืออะไรประเมินในเรื่องของผลกระทบที่ท่านอาจารย์ได้บอกในเรื่องของ Good Governance เนี่ยฮะถ้าเกิดว่านักธุรกิจประเมินผลงาน ทำการประเมินแล้วเนี่ยถ้าเป็นธุรกิจที่ดีเนี่ย ย่อมที่จะส่งผลกระทบต่อสังคม ไม่มากนักในเรื่องของอย่างเช่น ธุรกิจที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรม เขาจะต้องมีการประเมินผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับที่จะก่อให้เกิดปัญหาต่อสังคมหรืออะไรต่างๆนะครับ แล้วเราก็ทราบไปแล้วในเรื่องของระดับของการประเมินว่ามันจะมีระดับอะไรบ้างนะครับแต่นี้ที่สิ่งสำคัญที่สุดขององค์กรที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนที่ทำให้องค์กรเนี่ย ไปสู่ความสำเร็จหรือไม่เนี่ยอยู่ที่บุคลากร อยากจะเรียนถามท่านดร.ทิโนขวัญดีครับว่า มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนครับที่ทางองค์กรต้องประเมินบุคลากรของตัวเอง ว่ามี ปัญหาหรือว่ามีแนวทางที่จะสนับสนุนของคนในองค์กรของตัวเองอย่างไรหลังจากที่ประเมินมาแล้วนี่ทราบผลว่า ในการประเมินผลประจำปีเนี่ยเราจะรู้ว่า พนักงานในองค์กรเนี่ยอยู่ในระดับไหนบ้าง นะครับอาจจะมีระดับ A ระดับ B C อะไรต่างๆหรือตกระดับก็คือ ติด E เลยนะครับคือเป็นระดับที่ต้องแก้ไข แต่นี้การประเมินบุคลากรในองค์กรเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรหรือไม่อย่างไงครับท่านดร.ทิโนครับอยากให้ช่วยชี้แนะในเรื่องของการประเมินคนนิดหนึ่งครับผม
แน่นอนครับคุณอภิวัตรครับว่า
ครับ
ในเรื่องของบุคลากรเนี่ยนะ
ครับ
สำคัญหรือไม่เนี่ยผมยกคำพูดของคนคนหนึ่ง
อืม ครับ
เฮนรี่ฟอร์ด
อ่า
เฮนรี่ฟอร์ดก็คือผู้บริหารระดับสูงของ
ครับ
Ford Motor
ครับ
เขาพูดไว้ชัดมากเลย
อืม
ชัดที่สุดก็คือในเรื่องเขาบอกว่า
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยบริษัท Ford เนี่ยใหญ่โตมากมีการประกอบการที่ใหญ่มากถูกไหม
ครับ อืม ครับ
เฮนรี่ฟอร์ดเนี่ยบอกว่า ทุกอย่างที่เป็นอุตสาหกรรมของ Ford วันนี้
อืม
นะ ที่ดูแล้วยิ่งใหญ่มากของโลกเนี่ยนะ
ครับ
วันนี้เนี่ยถ้าเขา เดินออกไปจากบริษัทนี้
อืม
เขาขอเพียงอย่างเดียวก็คือคนที่เขาคัดเลือกด้วยตัวเขาเอง
อืม
ฟังให้ดีนะ
ครับ
ที่เขาคัดเลือก ด้วยตัวเขาเองออกไปส่วนหนึ่งเท่านั้นเองเขาจะไป
อืม
set up บริษัทใหม่ให้ใหญ่โตกว่าบริษัทเก่านี้ด้วยซ้ำไป เครื่องไม้เครื่องมืออะไรเขาก็ไม่เอา
อืม อืม
เห็นไหมนี่คือความสำคัญเห็นไหม
ครับ
เฮนรี่ฟอร์ดเนี่ยสำคัญเป็นบุคลากรที่บริหารบริษัทฟอร์ดมอเตอร์เนี่ยยิ่งใหญ่มาก
ครับ
แต่สิ่งที่เขาพูดก็คือ เขาต้องการแค่คนเท่านั้นเอง
อืม อืม
ถูกไหมฮะมีคำพูดที่สอง
ครับ
เป็นคำพูดที่เป็นอมตะเลยถูกไหมครับ
อืม
Put the right man on the right job
อา ครับ
ใครพูดครับ
อันนี้เป็นทางวิชาการเลยนะครับ Put the right man on the right job เนี่ยก็คือในเรื่องของในความหมายองค์ความหมายเนี่ยในเรื่องของการวางคนให้เหมาะสมกับงาน นะครับ
เห็นไหมครับ เฮนรี่ฟอร์ดบอกว่าคนสำคัญที่สุด
อา ครับ
แต่ ผมจำชื่อไม่ได้นะ Put the right man on the right job เนี่ยคือ
อืม
หาคนที่มันตรงกับงาน
ตรงกับงาน
หาคนให้คนเนี่ยได้ทำงานที่ตรงกับงานที่เขารับผิดชอบ
อืม ครับ ก็จะประสบความสำเร็จได้
เห็นไหมสองอย่างเนี่ยจะสอดคล้องกันเลยเป็นคำอมตะทั้งสองอย่าง
อา ครับ อืม
ถูกไหม
ครับ
เมื่อมันเป็นดังนี้ การที่เราจะประเมินคน
อืม
ใช่ไหมครับบุคลากรของในองค์กรเราต้องแยกส่วนเป็น2อย่างด้วยกัน
ครับ อืม
ประเมินกลุ่ม และประเมินหน่วย
อา
หน่วยก็คือคนคนเดียวประเมินกลุ่มก็คือสตาฟ
ใช่ ทั้งฝ่ายงานเลย
ใช่ไหมครับ
อาครับผม
ถ้าเมื่อไหร่ที่เราบอกประเมินเป็นรายคน
อืม
เหมือนกับทีมฟุตบอลไทย
ครับ
ที่เราบอกว่าคนไทยเราเนี่ย เล่นเป็นทีมเมื่อไหร่แพ้ตลอดอะ
ครับ
แต่ถ้ากีฬาเดี่ยวๆเมื่อไหร่ มีโอกาสชนะ
อา เพราะว่ามีความสามารถเฉพาะตัวสูง
นี่เห็นไหม
อาครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเวลาเราประเมินเนี่ย
ครับ
เราต้องประเมินว่าเราประเมิน เป็นรายหน่วยเป็นรายคน
ครับ อืม
และต้องประเมินรายทีมรายสตาฟ
อืม ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
มันจึงจะทำให้เราเห็นภาพรวมของการทำงานของบริษัททั้งหมดเลย
ภาพทั้ง อา ครับ
ในขณะเดียวกัน มันจะไปพูดว่าเราประเมินอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้
อืม
ผมพูดตั้งแต่แรกเลยว่าแฮร์รี่ฟอร์ดเนี่ยบอกว่าเขาขอเลือกคนด้วยตัวของเขาเอง
ครับ อืม
เห็นไหมครับเขาจะสร้างความสำเร็จใหม่ได้ยิ่งใหญ่กว่าเขาซะอีก
อืม
แต่วันนี้นะผมถามว่า ในองค์กรในบริษัทของท่านเนี่ยท่านได้เลือก บุคลากรตามมาตรฐานหรือเปล่า
อืม ครับ
ถ้าหากว่าท่านไม่ได้เลือกบุคลากรตามมาตรฐาน
ครับ
ตามความสามารถ
ครับ
ตามสมรรถนะ พูดกันง่ายๆว่าไม่ได้เลือกตามสเปค
อืม
ที่เป็นไปทางการทำงานจริงๆแล้ว
ครับ
จะประเมินแค่ไหนอย่างไร
อืม
มันมีคำพูดอยู่ในทางบริหารรัฐกิจ
ครับ
มีคำว่า spoil system
อืม
spoil system ก็คือระบบอุปถัมภ์ค้ำชู
อุปถัมภ์ อืม
ใส่คนที่ไม่มีความรู้ความสามารถ
เข้าไป
ไม่ได้มีสเปคตามที่หน้าที่งานนั้นต้องการ
อืม ครับ
ก็เอาคนเหล่านี้ใส่เข้าไป
อืม
เมื่อเอาคนที่ไม่มีความรู้ความสามารถใส่เข้าไปในเนื้องานที่ต้องการให้ทำ
อืม
แล้วเขาจะทำงานนั้นได้อย่างไร
อืม
เวลาเราไปประเมิน เราวางมาตรฐานในการประเมินไว้กี่ครั้งกี่ครั้งเขาก็สอบตกใช่ไหม
ครับ
ถูกไหม
อืม ครับถูกครับ
เขาก็สอบตก แล้วทำยังไง
อืม
ก็ต้องทำเครื่องมือในการตรวจสอบเขาที่มันทำให้เขาสอบไม่ตกใช่ไหมเพราะเป็นระบบอุปถัมภ์
ใช่ครับ อืม
มันก็เลยผิดเพี้ยนแล้วมาตรฐานก็ตกต่ำลงมาเรื่อยๆผมคิดว่า
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปอธิบายในรายละเอียดกันอีกทีว่าทำไมมันเกิดการผิดเพี้ยนเกิดความล้มเหลวถูกไหมครับแล้วมันจะส่งผลต่อไปปรัชญาที่ว่า
ครับ
business is profit
อืม
มันจะไม่มีกำไร
ครับ
นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับเราก็ได้รู้แล้วว่า บุคลากรในองค์กรก็มีความสำคัญนะครับมีความสำคัญอย่างมากๆนะครับที่จะขับเคลื่อนองค์กรไปให้ประสบความสำเร็จได้หรือไม่นะฮะฉะนั้นเนี่ยนักธุรกิจเมื่อจำเป็นต้องมีการขยายงานและเพิ่มคนเข้ามาประกอบการเข้ามาทำงานในบริษัทจะต้องมีการ recruitment มีการคัดสรรบุคคลอย่างมีคุณภาพเข้ามาเพื่อ ทำงานกับองค์กรนะครับคนนะฮะเป็นสำคัญมากๆในองค์กรเลยที่จะขับเคลื่อนองค์กรให้ไปสู่ความสำเร็จหรือไม่ ที่ในคำกล่าวที่ว่า put the right man on the right job และก็ในเรื่องของ spoil system ซึ่งเป็นตัวยาดำเป็นปัญหาซึ่งเป็นระบบอุปถัมภ์ซึ่ง จะทำให้เกิดปัญหาในการบริหารคนได้เพราะว่าคนเหล่านั้นไม่มีคุณภาพในการเข้ามาทำงานกับทางองค์กรนะครับ ครับท่านอาจารย์ครับแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยการประเมิน นะครับการประเมิน องค์กรการประเมินการบริหารจัดการการประเมินคนแล้วเนี่ย เราจะกลับมาพบกันในครั้งหน้าต่อไปในเรื่องของในลงรายละเอียดของการประเมินนะครับผลการประกอบการของทางบริษัทว่าเราจำเป็นต้องมีการประเมินอะไรอีกซึ่งมันเป็นองค์ประกอบสำคัญของการประเมินนะครับและเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำนะครับ สำหรับในสัปดาห์นี้นะฮะเราได้รู้ในเบื้องต้นไปแล้วของความสำคัญของการประเมินนะครับในพื้นฐานการประเมิน นะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับในเรื่องของการประเมินผลงานต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยฮะผมขอบคุณท่านดร.ทินโดขวัญดีมากๆครับที่มาให้ความรู้กับทาง ท่านผู้ชมในเรื่องของการประเมินผลงานนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการ การบริหารงานอุตสาหกรรม มาโดยตลอดนะครับวันนี้เรา คงต้องกราบลากันไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับในสัปดาห์หน้าวันพุธเวลาเดียวกันนี้ครับเวลา 10 น.ถึง 11 น.ครับทางสถานีโทรทัศน์ทางไกล ผ่านดาวเทียมของมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพสำหรับวันนี้สวัสดีครับ